สวัสดีครับ FC ครับวันนี้ขออนุญาตให้แบ่งกันชมพระคำข้าวรุ่นแรกนะครับ วันนี้ผมมีมาทั้งหมด 16 องค์ แถวบน 4 องค์ แถวที่ 2 4 องค์นั้นเป็นพิมพ์แขนจุดเดียว บัวจุดเดียวหรือแขนจุดบัวจุด ส่วน top form แล้วก็นิยมแล้วก็จะมีราคาสูงถือว่าเป็นจักรพรรดิวัตถุมงคลเนื้อผงของพระคำข้าวของหลวงพ่อ จะเป็นพิมพ์แขนจุดบัวหลายจุด แถวที่ 3 และแถวที่4นะฮะแถวละ4องค์ก็คืออย่างละ8บัวจุด8บัวหลายจุด8ต้องบอกว่ากำลังมาแรงมากๆสำหรับพระคำข้าวรุ่นแรกเนี่ยเราแทบ ไม่พบการหมุนเวียนเลยเนื่องจากว่าหลายท่านรักและศรัทธากันหมดอนาคตก็จะต้องบอกว่าแรง กว่าที่เราเห็นในปัจจุบันเพราะว่าพระท่านสร้างเพียง 100,000 องค์สำหรับรุ่นแรกเป็นคำข้าวที่หลวงพ่อท่านสร้างไว้ปี 33 หมดตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเล่นหาองค์เป็นพันพระสวยชุดนี้หลังจะลึกทั้งหมดคำข้าวรุ่นแรกจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ต้องบอกว่าน่าบูชา เอกลักษณ์บางอย่างนี่จะเป็นข้อแตกต่างของพระข้าวรุ่นแรกรุ่น2โดยชัดเจน เป็นที่นิยมตั้งแต่ลูกศิษย์รุ่นเก่าจนถึงลูกศิษย์รุ่นใหม่ปัจจุบันถือว่าหายากแล้วก็ราคาเขาเรียกว่าไปเรื่อยๆเลยนะก็ไม่ได้แรงถึงขนาดไปจับไม่ถึงแล้วก็ค่อยๆขึ้นนี่แหละครับ นำให้บูชากันนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้พวกเราดูกันแบบ ทีละองค์ก็ทั้งหมด บัวจุด8องค์บัวหลายจุดมี8องค์เดี๋ยวจะดูภาพกว้างกันก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ดู โดยรวมนะครับ เนี่ยอย่างองค์เนี้ยบล็อกสายฝนแขนจุดบัวจุดนะ แขนจุดบัวจุดบล็อกสายฝนจมูกโด่งปรี๊ดอย่างนี้นะ นี่นะแล้วพอเลื่อนมา แถวล่างปุ๊บก็จะเป็น บัวหลายจุดจมูกโด่งอย่างนี้คุณดูนะ รุ่นแรกทั้งหมด ดูแต่ละองค์นะ รุ่นแรกเนื้อหามวลสารถ้าเราผ่านภาพบ่อยๆเราจะเห็นความแตกต่างจากรุ่น2ชัดเจนนะฮะ นี่บัวหลายจุดอันนี้ภาพกว้างก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้ภาพไม่กว้างภาพแคบนะค่อยๆดูไป เสร็จแล้วก็จะเดี๋ยวจะให้ดูทีละองค์นะฮะ ก็ มีทั้งปล่อยบ้างแล้วก็เก็บบ้างกันแล้วแต่อารมณ์แต่ก็จะใส่ number ไว้บัวจุด1ถึง8บัวหลายจุด1ถึง8ก็ค่อยๆดูกันเลือกเอาก็กัน องค์ที่1ครับผมเอาบัวหลายจุดขึ้นก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็น พระนิยมแล้วก็ top form จะเป็นบัวหลายจุดแรงองค์ที่1ด้านหน้าอย่างนี้ครับ พระเนื้อจะเหลืองจัดคุณสังเกตนะแล้วพอเราพลิกมาด้านหลังปุ๊บเนี่ย สังเกตไว้เลยนะครับว่าพระคำข้าวเนี่ย ถ้าพิมพ์ลึกจะเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยตัวหนังสือจะเป็นแท่งเลยนะฮะแว่นหลวงพ่อติดมือติดพัดยศติดกดหลังลึก นี่องค์แรกนะครับค่อยๆรีวิวกันไปนะคลิปนี้ไม่นาน เพราะว่าไม่ได้พูดอะไรมากแต่ก็เอามาให้เลือกชมเลือกเช่าได้บูชากันองค์ที่1ครับ อันนี้เบอร์2แขนจุดบัวหลายจุด เอด้านหน้านี่เกศาหรือเปล่ายังส่อง ไม่ทั่วไม่ถึง นี่เบอร์2นะฮะ ไฮไลท์อยู่ที่ด้านหลัง นี่ฮะ ชมกันเพลินๆนะครับปล่อยมั่งเก็บมั่งจำหน่ายมั่งเก็บเองมั่งอะไรก็ว่ากันไป นะฮะตามสไตล์คนชอบอย่างนี้ผมส่องทั้งวันปกติมีองค์2องค์วันนี้มีมาทั้งหมด8 8 16 องค์แล้วก็เป็นพิมพ์ลึก นะครับพิมพ์ drop พิมพ์ด้อยเนี่ยไม่ได้เอามาเลยนะอย่างนี้ก็ถามว่าแพงไหมไม่แพงแล้วครับสมเหตุสมผล เบอร์3ครับ แขนจุดบัวหลายจุด จริงถ้าเราส่องลึกๆนี่เราจะเห็นเลยนะฮะว่า รุ่นแรกกับรุ่น2เนี่ย ต่างกันชัดเจนถ้าเรามีเทียบนะ รุ่นแรกจะลึกแบบนี้คุณดูคุณสังเกตแว่นหลวงพ่ออย่างนี้ก็แล้วกัน เนี่ยนี่เบอร์3นะครับด้านหลังเบอร์3นะ เบอร์4ชุดนี้จมูกโด่ง ผิวจะออกเหลืองนะครับ ส่องดีๆจะเห็นตรงหน้าแข้งนะครับหน้าแข้งพระ ถ้าจะเอาละเอียดเลยเขาจะเรียกว่าบัวหลายจุดแขนจุดพระบาทจุดพัดยศจุดจะจุดเยอะไปเราก็เอาบัวหลายจุดกันแล้วกันนะ เนี่ยผมยังไม่ได้ส่องเกศาดีๆบอกนี่อาจจะมีเกศาเห็นเส้นข้างล่างเส้นเห็นเป็นเส้นเกศาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ไม่มีเวลาก็นั่งเห็นพระผู้ก็ทำคลิปปั๊บก็พูดง่ายๆว่าเอาให้ดูเลยไม่ต้องชักช้ากันเนี่ยเบอร์4ขออภัยวันนี้กล้อง มันโฟกัสมั่งไม่โฟกัสมั่งก็ต้องขออภัย นะก็ดูกันไปอย่าบ่นกันแล้วกัน เนี่ยนี่เบอร์4ครับ วางไม่ค่อยลงอย่างเงี้ยครับส่องเพลินนะถ้ามีเวลาใจเย็นๆค่อยๆดูนะมีเกษามั่ง ดูพิมพ์ดูอะไรเดี๋ยวเราชำนาญเองครับเนี่ยพระคำข้าวหลวงพ่อเนี่ยจักรพรรดิอยู่แล้ว เรื่องรุ่นแรกอะเนาะรุ่น2เราก็หาได้ทั่วไปแต่รุ่นแรกมันต้องเก็บอย่างนี้ถ้าเก็บ เบอร์5ครับด้านหน้า เนื้อเหลืองจัดคุณเห็นไหมเห็นนะ อย่างนี้ไม่ต้องส่องนานนะพลิกหน้าพลิกหลังรู้เลยพระจมูกโด่งพระสวยพระแชมป์เป็นประมาณนั้นดูงี้นะ เนี่ยดูดิ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าบอกไม่สวยนี่ไม่คุยด้วยแล้วนะฮะอย่างนี้อีกนิดนึงตาแตกแล้วนะฮะดูดิ <laughs> สวยจริงๆนะพระราชเอ่ยแว่นเอ่ยขอบพัดยศตำหนิพิมพ์ทรงนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย ส่องไปเถอะตะแคงซ้ายตะแคงขวายกหน้ายกหลังส่องเถอะพ่อคุณนะอย่างเงี้ยนะ แค่ได้เห็นก็เป็นบุญตาแล้วบางท่านไม่ได้เช่าได้หาหรอกมาดูก็เป็นพุทธานุสติจำติดตาติดใจครับนึกถึงภาพพระนึกถึงหลวงพ่อเนี่ยลงนรกไม่ได้ครับ อันนี้ด้านหลังเบอร์5ไอ้เบอร์6บัวลายจุดนิยมสายฝน หลังลึกกว่านี้มีอีกไหมนี่เบอร์6ไอ้ที่เป็นใหญ่ๆนั้นไม่ใช่อะไรนะครับเจ้าของเดิมเขาเก็บไว้ในกล่องทิชชู่วันนี้เศษทิชชู่มันติด ไม่ใช่เกสานะครับที่เป็นเส้นๆน่ะกล่องทิชชู่ครับเดี๋ยวผมปัดให้ สวยไหมครับ ชื่นใจเนาะอย่างเงี้ยเนาะ เพิ่นเลยเนาะ ถ้าไปลงสตูดิโอความละเอียดสูงๆนะ ขายแพงตายเลยแต่อย่างนี้ก็ อย่าไปยังไม่ตายครับก็อย่าเพิ่งแพงนะก็เอาพอคุยกันได้ประมาณนี้นะ ทุนมาเท่านี้ก็บวกกันไปองค์ละ 2,000 3,000 ก็ว่ากันไปขายของต้องมีกำไรนะขายไม่มีกำไรไม่รู้จะมารีวิวทำไม เพราะฉะนั้นเอาให้เลือกท่านเลือกดูก็ต้องบอกว่าตามใจชอบนะเนี่ยอันนี้เบอร์อะไรเดี๋ยวเบอร์6ด้านหลัง เบอร์7ครับด้านหน้า ผมต้องไปนั่งส่องละเอียดอีกทีนึงนะว่าเกษาอยู่ไหนเพราะว่าบางที อาจจะหลงลืมๆนะ สติก็ไม่ค่อยจะดีสตังก็ไม่ค่อยจะพอช่วงนี้ เนี่ยเบอร์7ใช่ไหมเนี่ยใช่สิ ด้านหลังเบอร์7ด้านหน้าอีกทีแล้วกัน เบอร์8ครับ องค์นี้รู้สึกเช่ามาแพงๆเพราะว่าพระเต็มฟอร์ม ผมจำราคาผมได้หมดนะเวลาผมไปเช่ามา ไม่ต้องห่วงละบางทีมีเยอะเกินอาจจะได้หน้าลืมหลังแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีบัญชีมีอะไรของผมอยู่องค์นี้เช่ามาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ เนี่ย เบอร์8ด้านหน้าเบอร์8ด้านหลัง เบอร์9ครับอันนี้แถมให้เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยถูกคุณดูผิวนะ ผิวก็จะเป็นผิวหิ้งก็ผ่านการบูชามาไปบัวหลายจุดนิยมเหมือนกันนะฮะ แต่ก็เรียนตามตรงว่าพอสวยสวยน้อยๆก็แล้วกันนะ เน้นพุทธคุณไม่เพิ่มราคาถ้าอย่างเงี้ยนะ หลังก็พอติดบ้างเห็นแว่นบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพระก็มีเกศาด้วยนะเนี่ยเห็นไหมนะ มีเกศาด้วยแต่ว่าเช่ามาถูกอย่างเงี้ยถูก นะเบอร์ส่งท้ายนะเบอร์9ต่อไปเดี๋ยวดูบัวหลายจุดกันครับไอ้บัวจุดเดียวกันครับ บัวจุดองค์ที่1ครับขออนุญาตถอดถุงมือครับเพราะว่า จะได้ป้องกันการปลอมแปลงนะช่องพงของแท้ต้องเห็นลายนิ้วผม <laughs> แซวเล่นนะครับเข้าเรื่องพระกันดีกว่า แขนจุดบัวจุดองค์นี้เขาเรียกว่าบล็อกสายฝนคำว่าสายฝนคุณดูตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นตรงนี้นะผมเอาอะไรจิ้มดี เอาอะไรจิ้มดีมาบรรทัดจิ้มได้ไหมนะ สักครู่นะ นี่ผมเอามาบรรทัดแย่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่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 ตรงอุณาโลมเป็นเส้นขีดแล้วก็ตรงนี้เป็นรอยขีดขึ้นไปนี่เขาเรียกว่าบล็อกสายฝนนะฮะ บัวจุดก็จะมีหลายบล็อกนะครับมีพิมพ์ป้านพิมพ์ลึกพิมพ์ตื้นแต่ว่าถ้าลึกแล้วสายฝนด้วยอันนี้ก็จะใช้คำว่า top หน่อย นี่ด้านหลัง ดูดิ โอ้โห เนี่ย อันนี้ A พัดพัดไปเลยนะ ซีดซาร์ดนะอย่างเงี้ยซีดซาร์ดพระราชเป็นแท่งขึ้นเป็นขีดหลวงพ่อมองจะพลิกซ้ายพลิกขวากระดกหน้ากระดกหลังคือชัดคือแจ่มอย่างนี้จบครับองค์ที่1ครับบัว จุดเดียวแชมเปี้ยนนะฮะอย่างนี้แชมเปี้ยนกล้าพูดเต็มปากเลย นะองค์ที่1นะ องค์ที่2นิ้วไม่ต้องออกนะ นี่สายฝนเหมือนกันครับ นี่ฮะ ตรงนี้เส้นนี่เห็นไหมเห็นไหมถ้าตะแคงเงี้ยเราจะเห็นชัดนี่เห็นเขาเรียกบล็อกสายฝน บล็อกสายฝนบัวจุดรุ่นหนึ่งนะเนื้อเหลืองข้างบนนี่เกษาหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไม่ได้ส่องเดี๋ยวดูดีๆก่อน เนี่ยด้านหลังเนี้ยจบครับอย่างเงี้ยฟอร์มเนี่ย ถ้าคุณไม่เป็นดูพระไม่เป็นนะคุณมาดูผมเนี่ยคุณ เข้าใจเลยว่ารุ่นแรกเนี่ยเนื้อจะประมาณนี้ผิวแบบนี้ลึกแบบนี้นะนี่องค์ที่สอง นี่องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สาม สายฝนเหมือนกัน สายฝนบัวจุดรุ่นหนึ่ง นี่ เอ๊ะมีเกษาหรือเปล่า นี่สิโอ้โหนี่ของแท้เนี่ยเกษาต้องออกมาจากองค์พระแบบนี้เดี๋ยวซูมได้ไหม เส้นหรือสองเส้นไม่รู้นะเดี๋ยวซูมดูก่อนองค์ที่สามนะเดี๋ยวค่อยว่ากันส่องก่อน นะจ๊ะ องค์ที่สี่สายฝน อันนี้ไม่ต้องลุ้นฮะของแท้ฮะ องค์ที่สี่นี่เกษาหนึ่งเส้นสองเส้นชัดๆเลยนะฮะ องค์นี้ใครจะเอานะฮะไม่ต้องห่วงครับขายแพงแน่นอนครับองค์นี้นะ อะไรที่แปลกกว่าเขาแล้วก็ limited เนี่ยจะเอาแพงหน่อยแต่ก็ไม่ได้เวอร์แล้วฮะ นะเวอร์มานานแล้วลองไม่เวอร์มั่งนะวันนี้ นี่ฮะองค์ที่สี่ครับเกษาสองเส้นบัวจุดครับแชมป์ นะ องค์ที่ห้าครับสายฝนเช่นเดียวกัน เบอร์6ครับ องค์นี้แชมป์ทุกประการแต่ด้านหน้าโดนกดทับตรงนี้ครับนี่เห็นไหม พระโดนกดทับถ้าไม่โดนกดทับเนี่ยแพงปี๊ดเลยผมรับประกันว่าหลังลึกแน่นอนไม่เชื่อดู1 2 3ปึ้งนี่ โอ้โห พบไม้งามยามขวานบินใครจะเอาหลังลึกแบบสุดใจคุณเอาองค์นี้นะ แต่ด้านหน้ามีตำหนิผมก็จะ drop ราคาไป 30-40% นะ ก็จริงๆองค์จริงไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากหรอกนะแต่ผมก็จะพูดชัดเจนไว้แต่ข้างหลังเนี่ยอันนี้จบจี๊ดจริงๆนะองค์ที่6ครับ ที่7ครับ สายฝนองค์ที่7ชุดนี้หลังลึกหมดหลับตาส่องยังรู้เลยว่าพระแชมป์เนี่ยเก่งอีกแล้วนะออกเก่งอีกแล้วหลับตาส่องแล้วคุณพงษ์อะ อาการหนักนะฮะเนี่ยแซวตัวเอง <laughs> องค์ที่7ครับหลังลึกอย่างเงี้ยเนี่ยซูมเข้าไปอีกนะซูมมาซูมเข้าไป อย่างเงี้ย สะใจนะ สะใจนะโอ้ คุณพงษ์หาได้ยังไงพระอย่างนี้อ่ะผมเป็นเซียนครับเซียนหาไม่ได้ใครจะหาได้นะ ตรึงตึงโป๊ะนั่นนะ องค์ที่7แล้วก็องค์สุดท้ายเบอร์8ครับด้านหน้านี่ องค์นี้สายฝนเต็มฟอร์มนะ เนื้อพุนๆอย่างเงี้ยเนี่ยเต็มฟอร์มรุ่นแรกนะหลังลึกทีเดียวนะจะขอแพงๆหน่อยองค์เนี้ยนี่จัดไปนะ องค์สุดท้ายครับ ทีนี้มาเทียบกันนะ มาเทียบว่าถ้าสมมติองค์ที่ เป็นพระคำข้าวรุ่นแรกกับพระคำข้าวรุ่น2พูดถึงว่าเราจะดูกันออกไหมอย่างเงี้ยในรุ่น2เห็นไหมฮะ แขนจุดบัวหลายจุดรุ่น2พิมพ์พระจะตื้นหน่อย อันนี้ รุ่น1เทียบด้านหน้านะ ดูเนื้อนะรุ่นแรกส่วนใหญ่เนื้อจะออกเหลืองเข้มนะครับ เนื้อจะจัดเพราะเขาใส่ผงคำข้าวเยอะนะถ้าด้านหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยแขนจุดบัวหลายจุดเหมือนกันแต่รุ่น2พิมพ์จะตื้นกว่าแล้วพูดดูข้างหลังปุ๊บจบเลย นี่ปุ๊บแท้แดเนี่ยเห็นไหมตื้นไม่เห็นตัวหนังสือเห็นก็เห็นน้อยรุ่น2แต่รุ่นแรกต้องอย่างนี้ฮะ เห็นไหมคนละเรื่องเดียวกันอันนี้แถมความรู้ท้ายคลิปนะครับเพราะฉะนั้นเอาองค์ไหน 1-8 ผมใส่ number ไว้แล้วนะครับก็สนใจทักมาได้อาจจะปล่อยสักอย่างละ3องค์อย่างละ4องค์นะคุณเก็บเอาไปครึ่งหนึ่งผมเอาครึ่งหนึ่งชอบองค์ไหนก็ทักทายกันมาก็แล้วกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ